คุยกับเขาแงนคุย หวยลาวฟัน6ค่ะ หวยลาวฟัน6หวยลาวฟัน6วิ่ง6รูด6หวยลาวฟัน6วิ่ง6รูด6หวยลาวฟัน6วิ่ง6รูด6เน้นหางเดียว63เน้นหางเดียวคือ63นะคะ เจาะ64 65 45 43 53และ20ค่ะ และรางวัลที่3 2ใบค่ะขอบคุณมากเลยพี่รัติการขอบคุณสำหรับรีวิวนะคะลูกสาวน่ารักขอบคุณค่ะใคร CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดได้เลยนะคะรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยค่าส่ง EMS 50 บาท F มากี่ชิ้นไม่บวกเพิ่มเหมาจ่ายรอบเดียวจบนะคะคือลูกค้าบางคนบูชาแล้วอะบางร้านเขาจะมีบวกชิ้นละ10 10 10 10 10แต่1ไม่ได้บวก1จ่ายคือ50 บาทรอบเดียวเลยนะคะส่งแบบ EMS นะคะส่ง EMS นะคะ ลายร้านมีลายเดียวนะลูกค้าที่1ปักหมุดหรือว่าแอดน้ำ188มีแอดนำหน้าด้วยนะคะพิมพ์ติดกันทุกตัวนะแอดน้ำ188มีแอดนำหน้านะคะบัญชีมีบัญชีเดียวนะคะบจก.พิรดาเครื่องรางความรวย88ค่ะบจก.พิรดาเครื่องรางความรวย88นางกำลังหน้าตีอ่ะเลขทูป634ค่ะเลขทูป634วินเลยค่ะลูกค้า634 635 645 345 3ตัว4หาง แต่หนึ่งชอบ634กับ635มากเลย หนึ่งชอบ634 635